ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผม TONZATH Kung นะครับ วันนี้อยู่กับผมต้นเหมือนเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร เบบี้ เบจิต้านะครับ อ่า ทั้งสามร่างเลยนะ แต่ตอนนี้ในช่องมีสองร่างเพราะ อ่า มีแค่นี้ครับ <laughs> ร่างที่สามค่อยรีวิวทีหลังเนาะ เอ้ย อันนี้มัน story โอ้ ผิด โอเค เราจะไป เราจะ warp ไปตอนที่ผมไปอยู่ใน training mode แล้วนะครับ ไปกันเลย โอเค เราก็มาอยู่กับใน training mode แล้วนะครับ มา อ่า วาง เบบี้ เบจิต้าก่อนนะครับ เอาร่างแรกก่อนเนาะ เนาะ ท่ายืนอย่างเท่ สุดยอดเลยท่ายืนเนี่ย มาเราจะ spawn มอนมาก่อนนะครับ สักสองสามตัวก่อน ดูแอนิเมชันการโจมตีของมันนะครับ เฮ้ย อยากให้หน้า ยู ไอ ตรงเงินตรงนี้หายมากเลย เบจิ เบบี้ เบจิต้า ตอนแรกก็จะใช้กาลิกันนะครับ ส่วนของผมตอนนี้คือมันแปลไทยอ่ะ มันจะดูแปลกๆหน่อยนะตอนแปลไทยอ่ะ เนี่ย เนี่ย แปลไทย แปลไทยทีมันจะดูแปลกๆหน่อยเนาะ โอเค อัพขั้นแรก อู้หู ใช้โคตรแพง เนี่ย ดูดิ เบบี้ เบจิต้า แปล แปลไทยเด็กผัก สุดยอด อ่า อัพขั้นแรกใช้ แปดหมื่นสองพันห้าสิบ นะครับ อ่า ระยะเพิ่มห้า damage เพิ่ม เจ็ดหมื่น กว่านะ อัพขั้นสองใช้ เก้าหมื่นสองพัน อ่า ระยะเพิ่มห้า damage เพิ่มอีก แปดหมื่นหกพัน ครับ ต่อไปใช้เงิน หนึ่งแสนหกหมื่น ระยะเพิ่มห้า damage เพิ่มอีก เก้าหมื่น อ่า ต่อไปก็ใช้เงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ระยะเพิ่มห้า damage เพิ่มอีก หนึ่งแสน นะครับ ก็ร่างแรกแอนิเมชันมันไม่เปลี่ยนนะ แอนิเมชันคือการิกันอย่างเดียวเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเพิ่มเลือดมอนก่อนละกัน สักสองแสนกำลังดี มา ต่อไปก็เป็นร่างที่สองนะครับ นี่ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อันนี้เวลหนึ่งใช่ปะ เออ อันนี้เวลเวลหนึ่งนะครับ damage อยู่ที่สามแสนห้าหมื่น อ่า โจมตีหกวิ แล้วก็ระยะเจ็ดสิบนะครับ มันได้ไหม มัน ได้นิดๆนะ ส่วนตัวนี้เวลร้อยสิบห้านะครับ อ่า เวลร้อยสิบห้านะ อ่า ผมเปิดให้ดูงี้เลยกัน อ่า ดูแอนิเมชันกัน ตีเป็น เอ โอ อี นะครับ ร่างที่สองตีเป็น เริ่มมาตีเป็น เอ โอ อี เลย เดี๋ยวนะ เนี่ย แปลไทยทีรู้สึกแปลกๆมากเลย เป็น เอ โอ อี แบบ โคนนะครับ เอ้ย Circle โคนอะไรล่ะ Circle เอ โอ อี อ่า การกันเหมือนเดิม อัพเหมือนกับ อัพเหมือนกับ อ่า อันแรกเลยแต่มันต่างนิดนึง มาต่างตรงที่เรื่อง damage ประมาณนั้น นี่ต่างตรงที่เรื่อง damage นะครับ ราคาเหมือนกันเลยแต่ต่างตรงที่เรื่อง damage แล้วก็ค่าอัพมันจะมากกว่า เนาะ อ่า อัพขั้นที่ห้า ใช้เงินหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน อ่า ระยะเพิ่มสิบ damage เพิ่มสองแสนสองหมื่น แล้วก็เปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ อ่า อัพไปหนึ่งที เดี๋ยวเพิ่มเลือดมันก่อน <coughs> อ่า เพิ่มเลือดมอนให้ถึงหนึ่งล้านไปเลย อืม มันไส้ โอ้ มันคือ Final Flash ครับ ท่านี้ เชด ไหน เอาใหม่ โอ้โห อลังการจัด มาอัพขั้นต่อไป ใช้เงินหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เพิ่ม damage ก็ตันแล้วนะครับ เวลร้อยสิบห้า damage อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสน อ่า ระยะหกวิ เอ้ย ระยะกะ เอ้ย วิต่อการโจมตีหกวิ ระยะแปดสิบนะครับ อ่า ลองเอามาเทียบกับตัวแรกนะครับ เด็กผักของเรานะครับ เปะ เปะ อุ้มเด็ก วัด ภาษาไทยแปลได้สุดยอดมากอ่ะ อ่า เอามาเทียบกันนะ อันนี้มันก็จะเทียบอะไรไม่ได้มาก เพราะนี่เวลร้อยสิบห้า นี่เวลหนึ่งนะ แต่ระยะนี่คือเปลี่ยนไปนะครับ อ่า โอเค เราไปดูร่างที่สามกันเลยนะครับ มา เนี่ย เอาละครับ เรามาทำเบบี้เบจิต้าร่างสามกันเลยดีกว่า กระต่ายเบกุ โอ้ย เกลียดการแปลไทย อ่า มาครับ ร่างที่สาม ทารกเบกุ โอ้ยฮาเลยอ่ะ นี่ โคตรเท่ เดี๋ยว อ่า เวลละสิบห้าไปก่อนแล้วกัน ก็ไปดูใน training mode กันเลยนะครับ เอาละมา เริ่มทำการวาง เบบี้เบจิต้ากันเลยนะครับ ชึบ อ้าว โอ้ บั๊กนิดหนึ่งนะ นี่ โอ้โห ท่าโคตรเท่เลย อัพก็ใช้ราคาเหมือนกันเลยนะ อ่า เรียก เรียกมอนมาก่อน ก็กาลิกันเหมือนเดิมเนาะ เออว่ะผม เออไม่กับหนวดดำไม่ต้องสนใจนะครับ เอาล่ะ มาอัพกันเลย ใช้เหมือนเดิมเลยนะ แค่ damage มันเปลี่ยนไปเฉยๆ นี่ Final Fat อ่า ถึงตรงนี้มีขั้นเพิ่มมาครับนี่ อ่า เดี๋ยวนะ ขั้นที่แปดใช้ สามแสนสองหมื่น นะครับ ระยะเพิ่ม สิบห้า เพิ่ม damage สองแสน อ่า ขั้นที่เก้าเพิ่ม damage อีก สองแสน นะครับ ขั้นที่สิบเพิ่มระยะ สามสิบห้า แล้วก็เพิ่ม damage อีก สามแสน เนาะ แล้วก็เปลี่ยนท่านะครับ อันนี้ขั้นสุดท้าย ใช่ขั้นสุดท้ายแล้ว นี่ โอ้โห วงอย่างใหญ่อะทุกคน อัพเต็มก็นี่ อันนี้เวลร้อยสิบห้านะครับ damage อยู่ที่ สองล้านสองแสน ระยะ หก วิ เอ้ย วิต่อการโจมตี หก วิ ระยะ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ เนาะ แล้วลองใช้ เออร์วินบัฟจะเป็นยังไง Damage อยู่ที่หกล้านแปดแสนนะครับ นี่เวลร้อยสิบห้านะครับ ไปเสกมาแล้วดูแอนิเมชันกันเลย วงมันใหญ่อะมันจะตายก่อนไหมเนี่ยนั่นไง เดี๋ยวผมเอาใหม่นะ ผมต้องการท่ายกมือมากเลย ต้องเพิ่มเลือด ให้แบบ เยอะกว่านี้เนาะ เฮ้ย ตัวโคนไง เออ แล้วเปลี่ยนชนิดได้นี่ อ่า อ่า โคนเนอร์ เนี่ย เอาละ โอ้ อยู่สูงเกินอ่ะ อ่ะ อ่ะ มุมนี้ก็ได้ ฮะ ตายหมดแล้วเหรอ โอ้ ไวเกิน อย่างไวเลยอ่ะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันให้ด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย